ก็สวัสดีครับผมกับอีกหนึ่ง อี พี ตอนนี้มาที่หลวงพระบางแล้วครับผมเราก็ไม่รู้ว่าจะมีกิจกรรมอะไรทำบ้างนะครับของหลวงพระบางเราก็มีไอเดียที่ว่าเราจะพากินที่หลวงพระบางกันครับและแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นเราก็ออกพากินที่หลวงพระบางเราไปเดินดูของกินที่ตลาดว่ามันมีอะไรกินบ้างผมก็จะพยายามลองอาหารพื้นบ้านของเขานะครับว่าที่เนี่ยอาหารเด็ดของเขาคืออะไรลองไปลองมาหลายอย่างเลยครับผมก็ไม่รู้ว่าอะไรจะอร่อยลองไปดูกันนะครับ ดีหลวงพระบางตอนเช้าก็ไม่เช้าเท่าไหร่นะครับก็เก้าโมงกว่าแล้วความจริงก็ตื่นเช้านะฮะแต่ว่าเอ่อไม่ได้ออกมาข้างนอกมัวแต่นั่งทำอะไรซักผ้าทานกาแฟอะไรเงี้ยก็เลยออกมาสายเดี๋ยวเราเดินสำรวจดูดีกว่าว่าเช้าเช้าสายๆเนี่ยเขาทำอะไรกันในเมืองหลวงพระบางก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของผมนะครับในเมืองหลวงพระบางอันนี้เป็นบรรยากาศริมน้ำนะครับโอ้ชิลเลยเดินออกกำลังกายได้ตรงนู้นเป็นเส้นเมนหลักเดี๋ยวเราลองเดินไปเส้นริมน้ำก่อนนี่ก็ข้ามฝั่งได้นะใช้รถข้ามฝั่งไปโอ้มีจักรยานมอเตอร์ไซค์อะไรหมดเลยเราก็เดินออกไปเรื่อยๆนะครับผมสายๆหน่อยก็มีคนมาปั่นจักรยานเรื่อยๆเลยครับเป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็คนพื้นบ้านที่นี่ก็นิยมมาออกกำลังกายกันด้วยครับผมอันนี้เป็นบรรยากาศอาคารบ้านเรือนของหลวงพระบางนะครับตอนเช้าๆก็จะมีคนเดินออกมาลืมถ่ายร้านนู้นให้ดูเนี่ยครับเป็นบรรยากาศสายๆของหลวงพระบางครับส่วนพี่ยองนี่ไม่ต้องห่วงครับเขาตื่นเช้าอยู่แล้วแล้วก็ออกไปหาอาหารอะไรทานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมส่วนใหญ่เราก็จะแยกกันเที่ยวนะครับผมจะได้สะดวกต่อกันอ๋อนี้เราเดินมาถึง Main Street แล้วนะครับที่นี่ก็จะมีวัดด้วยเดี๋ยวเราขึ้นไปดูว่าที่วัดมีอะไรบ้างผมก็ไม่รู้อะไรมากนักเกี่ยวกับหลวงพระบางนะฮะไม่ได้หาข้อมูลมาเลยเป็นวัดในประเทศลาวนะครับของหลวงพระบางก็คล้ายกับบ้านเราอะครับผมมีโบสถ์มีกุฏิเหมือนกันครับนี่บรรยากาศรอบๆครับ เป็นรถรับ ตุกๆของ ประเทศลาวนะครับ อ๋อเดี๋ยวผมพามาเดินตลาดเช้านะครับว่าที่นี่ เขา มีบรรยากาศเป็นยังไง อันนี้จะกี่ครับ สิบห้าพันนะครับอย่าเดิน ครับผมอย่าเดินมาครับอย่าเดินดู ถ้าใครอยากรู้ว่าแต่ละประเทศ มีชีวิตเป็นยังไงให้มาดูที่ตลาดเช้าของเขานะครับหรือว่าตตลาดโลคอลครับของเมืองนั้นๆใช้ชีวิตกันยังไง อันนี้จะกีบครับเนี่ย
สองกีบ
สองกีบ อันนี้ครับ
อันนี้โลสาว
โลสาว
ขีดหนึ่งสองกีบคือกันขีดหนึ่ง
อ๋อโอเค
ที่แผ่นแล้วนี่
บรรยากาศ local market ขายของฝาก เป็นโรงแรมด้วยอ๋อคาเฟ่ในโรงแรม อืม ร้านไอศครีม เราก็ไม่รู้ว่าที่ไหนไม่ได้หาข้อมูลมาเลยเดี๋ยวเราพาไปดูดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
เออเก็บอย่างแล้วก็แล้วค่อยเอามาลอกก็ได้
อ๋อ มีที่ขายของด้วย อันนี้ก็เป็นบริ บริเวณข้างบนนะครับ เดี๋ยวเรามาดู วิวของหลวงพระบางกันนะครับนี่เป็นบรรยากาศข้างบนนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียว
อีกหนึ่งสถานที่ที่เป็นที่นิยมของหลวงพระบางเลยก็คือนี่ครับภูสี ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของหลวงพระบางเลยก็ว่าได้ นักท่องเที่ยวก็นิยมมาถ่ายรูปที่นี่กันนะครับ ถ้าใครมาเที่ยวที่นี่ก็อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปด้วยนะครับ
ก็ออกกำลังกายเหนื่อยใช้ได้ครับถือว่ามาออกกำลังกายตอนเช้า โอเค อ่ะเรามาดูอีกมุมหนึ่งของวัดนะครับ อ๋อ สวยงามครับ ติดกับ Main Street เลยครับ เราไปเดินไปถามของกินหน่อยดีกว่า กินอะไรอะทีนี้ เยื่อนข้าวผัด ราคาไม่แพงด้วยสองหมื่น อืมมาแล้วนะครับอันนี้เป็นเฝอลาว ชามใหญ่มาก เส้นใหญ่ น่ากินมากอันนี้เป็น เครื่องปรุงต่างๆ เป็นผักเป็นผักแล้วก็เป็นมะนาว ก็ใส่เข้าไป ตามด้วยมะนาวหน่อย อันนี้เป็นเป็นเนื้อหรือหมูครับ เป็นเฝอเนื้อฮะ คำเดียวรู้เรื่อง หมดเลยครับแซ่บหลายแซ่บหลาย พอเช้าวันรุ่งขึ้นของอีกวันนะครับผมเราก็เดินออกมาเช่นเคยครับก็หาอาหารที่เขานิยมกันเราก็ได้ไปเจอร้านหนึ่งเห็นคนเยอะดีครับผมก็เลยลองแวะทานดูที่ผมทานเขาเรียกว่าข้าวเปียกโดยส่วนตัวแล้วครับผมผมก็อยากลองอาหารพื้นบ้าน อันนี้เป็นร้าน ที่ นิยมมากินตอนเช้ามากครับของหลวงพระบาง เราสั่งมาแล้ว อันนี้เป็น ข้าวเปียก หมู อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะพริกเหรอ นะครับไม่มีส้มสายชู คล้ายๆก๋วยจั๊บเนี่ย อืม มันแตกต่างกันกับเฝอเฝออยู่นะ นุยนุยเปียกๆครับเขาเรียกข้าวเปียก อ๋อกินเสร็จแล้วนะครับ เอ่อข้าวเปียกตั้งกี่นี้ก็ ไม่ค่อยอร่อยเลยสำหรับผมโจ๊กกับ ก๋วยจั๊บอร่อยกว่าเอ่อถ้าใครยังไม่เคยลองก็มาลองมา อืมแต่สำหรับผมก็ โจ๊กหรือก๋วยจั๊บจะอร่อยกว่า นี่ก็เป็นคาเฟ่อเมซอนของหลวงพระบางนะครับเพิ่งมาเปิดใหม่ สองอาทิตย์เองครับ ตอนออกเที่ยงเที่ยงหน่อยก็มีพี่ยองอะครับชวนไปกินโดยที่เขานัดเพื่อนไว้เขาก็มีเพื่อนอยู่ที่นี่อีกเช่นเคยครับนี่แหละครับเป็นเสน่ห์ของการเดินทางก็จะมี connect ไปทั่วโลกเลยครับผมแล้วเขาก็ชวนไปลองอาหารพื้นเมืองดูเหมือนว่าร้านนี้จะมีคนท้องถิ่นนะครับมาทานกันเยอะเลยแล้วก็ได้ลองอาหารท้องถิ่นหลายอย่างเลยครับผมโดยมีพี่ลิซ่าพี่เคนก็แฟนเขาอะครับพาชิมผมก็ได้นั่งรถเขามาเที่ยวที่เมืองหลวงพระบางไปทั่วเลยครับเขาก็แนะนำหลายอย่างเลยครับกับจังหวัดนี้ กินข้าวที่ร้านอาหาร local นะครับ มีพี่ยองชางรู้จักพี่อีกคนหนึ่งเขาพามา นี่ขับรถมานี่ <laughs> ผมก็ไม่รู้จักว่าที่นี่ที่ไหนนะฮะแต่ว่าจะเป็นร้านอาหารของคน local ที่นี่นะครับ นี่ เป็น ร้านอาหารติด สองริมฝั่งโขงเลยครับ แม่น้ำโขงนะครับ บรรยากาศร้านข้างในครับ
อีกอย่างครับพี่เคนกับพี่ลิซ่าเป็นคนจีนครับแต่ว่ามาทำงานอยู่ที่หลวงพระบาง
อาหาร ลาวสไตล์ ข้าวเหนียว
那是有空调吗？
但是说泰国方便的就是购物方便，shopping 方便一点。
ต้มเลือดหมู
都是海南人给你弄的，你看那个参汤参汤窝，
เป็นพวกเครื่องในวัว
参汤窝那老板就是海南的
三三娘。
啊。
哦，good，我觉得韩国人喜欢的这种菜啊。
中国人也可以吃的。
อันนี้เขาเรียกอะไรอะครับ
这个车有那个车吗？
อันนี้ครับ
อันนี้เหรอ อันนี้ก็เป็นเรียกว่าเรียกเรียก
ลาบ ลาบบ๊
ลาบลาบลาบอะไรปลาปลา
ลาบเครื่องใน
เอาไข่ปลาลาบไข่ปลา
อ๋อไข่ปลาลาบไข่ปลา
是不拉
เป็นผ้าคีริ้ว
从海南什么时候出来？
我
啊，
我是一三年就出来了，二零一三年。
啊，待多久？
อิ่มแล้วนะครับเราก็กลับกัน นี่พี่ก็พามาพี่ชื่ออะไรนะครับ
又吗？嗯
ชื่ออะไรนะครับ What's your name?
，Lisa Lisa，呃呀呀
ลิซ่าอ่าอันนี้พี่ยองแล้วก็อันนี้
โอ้ good.
พี่เคนอันนี้แฟนพี่เคน
，Captain，嗯
พามากินข้าว
嗯，
โอเค ขอบใจขอบใจขอบใจ
<laughs> 就就不用那个纸嘛，这个就比较方便，然后当
ไปเราเข้าไปกันข้างในกันดีกว่า พอทานเสร็จครับผมเราก็มาที่ร้านกาแฟตัวจังหวัดหลวงพระบางแต่ออกมาเขตนอกเมืองหน่อยนะครับร้านนี้ก็เจ้าของเป็นคนไทยข้อมูลมาจากพี่ลิซ่านะครับผม
อ๋อนี่ หนึ่งพัน
อันนี้เป็นเจ้าของคนไทยมาเปิดร้านกาแฟอยู่ในลาว
คาเฟ่ not strong.
No strong.
ลาเต้
Um, no Thai style, no Vietnam style.
ลาเต้
Vietnam
Oh yeah
ลาวสไตล์
style. 어, 어.
yeah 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 yeah. They have their style.
음.
<laughs> So now they allow
สั่งไปเลเวลอืม so sweet
less sugar for the
maybe level level one
น้อยน้อยผู้สาว
second level อันนี้ second level
น้ำตาลน้อยหนึ่งธรรมดาอืม不动半啦。โอเคบ่เราเราว่าบ้านผูคงควายคือกันบ่ต้องใส่เออ但是他们烘焙就是那个呃，这是越南咖啡吗？鸭湖，这个是这个 bottle 叫法压壶，但是写的越南语啊。
จบไปอีกหนึ่ง อี พี นะครับผมทริปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมเราก็พาชิมทั่วๆหลวงพระบางเลยครับว่ามีอาหารอะไรที่เราถูกปากบ้างยังไงก็ขอขอบคุณพี่ลิซ่ากับพี่เคนมาณที่นี้ด้วยนะครับผมที่พาเที่ยวเมืองหลวงพระบางขอบคุณมากนะครับไว้เจอกันครับผม อี พี หน้าบ๊ายบาย